วีระคาร์เซอร์วิสครับ มาสด้า CX5 นะครับ มากันเรื่อยๆโรคประจำตัวนะครับอาการเฟืองท้ายหอนนะครับวิ่งแล้วหอนนะครับความเร็วตั้งแต่หกสิบนะสี่สิบ หกสิบขึ้นไปนะครับ ยิ่งเร่งยิ่งหอนรุ่นนี้มีสองจุดที่หอนนะครับระหว่าง coupling หอนกับเฟืองท้ายหอนอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คดูนะเฟืองท้ายหรือ coupling นะครับ coupling ซ่อมได้นะแต่เฟืองท้ายนี่เดี๋ยวต้องดูนะเฟืองท้ายว่าหอนอะไรอ่ะ เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ท เข้าเกียร์ D ปล่อยเบรกค่อยๆเร่ง วิ่งแปดสิบ โอ้น้ำมันเฟืองท้ายรั่วแล้ว คัปปิ้ง น่าจะหอนเฟืองท้ายแล้วงานนี้ คัปปิ้งก็หอนเฟืองท้ายก็หอน เอาละ น้ำมันเฟืองท้ายรั่วนะ เร่งปล่อยเร่งปล่อย มันเฟืองท้ายรั่ว ถ้ารั่วอย่างเงี้ยเฟืองท้ายไม่น่ารอดแล้วครับ ปวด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 เลย แกว่งละ เอาแกว่งละ เอาขับแกว่ง ไม่รอด น้ำมันเฟืองท้ายรั่วนะครับอย่าลืมมันเช็คนะมันเช็คกัน อ่ะพอ อ่านั่งวิ่งนี่วิ่งแปดสิบ อาการนี้ไม่น่ารอดเฟืองท้ายนะน้ำมันเฟืองท้ายแห้ง ห้องเฟืองท้ายเนี่ย เขาเล็กมากนะน้ำมันเฟืองท้ายแค่ประมาณ ประมาณอ่าเจ็ดจุดห้ามิลลิลิตรนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรประมาณนี้โดยประมาณนะครับ ถ้าซีลรั่วนิดนึงเนี่ยเผลอเนี่ยแห้งปุ๊บเนี่ยเฟืองท้ายเสียเลย ครับ เฟืองหน้าเป็นไง เฟืองหน้ายังโอเค ทางเฟืองท้าย พอ วีระคาร์เซอร์วิสนะซ่อมเฟืองท้ายหอนนะซ่อมคัปปิ้งหอน และเฟืองท้ายหอนนะครับโทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ มีงานด่วนนะเดี๋ยวเอาให้เสร็จวันเดียวเลยเดี๋ยวดูซิจะเสร็จไหมนะครับ ค่อยๆเบรก เข้าเกียร์พี ดับเครื่อง เฟืองท้ายหอน แบบเฟืองท้ายหอน มาสด้า CX5 นะครับ